เมื่อห้าหกปีก่อนลุงแหวง เคยทำล้อหลังแล้ว สวัสดีครับ พี่น้องชาวสองล้อทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก พอดีวันนี้ ลุงแหวงจะมา นำเสนอเกี่ยวกับการทำ ล้อ tubeless ใครที่มีล้อเป็นล้อซี่ลวดแต่อยาก ทำเป็นล้อ tubeless แบบแบบไม่ไม่ใช้ยางในอ่ะ วันนี้พอดีจังหวะลุงแหวง ถึงเวลาที่ลุงแหวงจะต้องเปลี่ยน ยางพอดี ก็เลยถือโอกาสมาแนะนำ วิธี การทำ ล้อ tubeless แบบไม่ใช้ยางในแบบบ้านๆให้ เพื่อนๆได้ดู โดยเฉพาะพี่น้องชาว Suzuki van van นะครับ ที่เคย ถามไถ่กันมาเรื่อง ล้อ tubeless ไม่อยากใช้ยางใน วันนี้ถึงรอบที่ ลุงแหวงจะต้อง เปลี่ยน ยางหน้าพอดีก็เลยถือโอกาส มานำเสนอให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เริ่มแรกเลย เราก็ เราก็ ข้ามขั้นตอนการการทำความสะอาดพื้นผิวไปเลยเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วเวลาเราจะทำอะไร เราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้เราก็จะข้ามไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันคลิปมันจะ ยาวไป ในเมื่อเราข้ามขั้นตอนการทำความสะอาดไปแล้วเราก็แต่เราก็จะ ทำให้พื้นผิวมันมีความสากนิดๆนะครับเพื่อที่จะได้ติด ซิลิโคน ซิลิโคนมันจะได้ติดแนบแน่นสนิทนะครับ แล้วโดยเฉพาะล้อเก่าที่ว่าใช้งานไป ได้สักพักแล้วอะ ตรงหัวซี่มันจะ ตรงหัวซี่แถวนี้นะฮะ มันจะมีสนิมมันจะเป็นสนงสนิมมั่งเราเราต้องเน้นทำความสะอาดตรงนี้ให้ดี อันนี้พอดีลุงแหวง ทำ ทำความสะอาดไปได้ ผ่านไปแล้วขั้นตอนหนึ่ง อาจจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ รายละเอียดอาจจะไม่ค่อยจะเท่าไหร่เพราะว่า เอ่อต้องออกตัวไว้ก่อนว่าพูดจา ไม่เก่ง อธิบายอะไรไม่ค่อยจะ ไม่เก่งอ่ะไม่ บางทีอาจจะ อาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมามั่ง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะ พอนี้อันนี้แค่ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะ อย่างแถวๆเนี้ยตรงหัวซี่เนี้ยเพราะถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นล้อที่ขึ้นซี่ใหม่เราก็ ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดอะไรมากมาย แต่นี่ล้อมันใช้มาหลายปีละ ก็ทำความสะอาดเสียหน่อย อ่ะทำความสะอาดเรียบร้อย อุปกรณ์เราก็ ไม่มีอะไรมาก ก็นี่แหละครับซิลิโคน เป็นซิลิโคนชนิดใสนะครับ หลอดหนึ่งก็ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าบาท แล้วก็ นี่ฮะ จุบลม จุบเลดที่เขาเรียกกัน สั่งมาจาก Lazada แต่เดี๋ยวนี้ ตามร้าน ขายอะไรทั่วไปก็น่าจะมีขายนะถ้าเราซื้อแค่อันสองอัน เพราะเดี๋ยวนี้ บ้านเรา เขาก็นิยมทำเป็นล้อ tubeless กัน หรือว่า ล้อแม็ก ที่ทำเป็น tubeless กันเยอะแยะอะไรตามร้านอะไรก็น่าจะมีขาย แต่ถ้าใครหาซื้อยากหน่อยก็สั่งใน Lazada ตัวหนึ่ง ประมาณยี่สิบกว่าบาทนี่แหละมั้งครับ อันดับแรกเลย หลังจากเราทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ ใส่นี้ลงไป ก็ ใส่จุ๊บลงไป ยาง ยางต้องอยู่ด้านในนะครับไม่ได้ใช่อยู่ด้านนอกนะครับ อันนั้นแน่พอตึงมือนะ วิธีทำจริงๆแล้วตามช่อง YouTube ต่างๆก็มีแนะนำอยู่เยอะแยะนะครับ แต่มันก็ทำตามแบบฉบับของใครของมัน ของลุงแหวงก็ทำแบบตามแบบฉบับของลุงแหวง อาจจะไม่เหมือนกัน ก็ติดตามดูได้ หลายๆช่องครับ แต่ดูช่องลุงแหวงอะดีที่สุด <laughs> ขี้โม้อีกต่างหากครับ ตรงจุบลมนี้เมื่อเราขัน น็อต แน่น ดีแล้ว เราก็เอาสติกเกอร์ ตัดให้มันพอดีกับ ปิดตรงจุบลมนี้นะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เศษ ไม่ให้ซิลิโคน เข้าไปในรู เดี๋ยวถ้าเราใส่ซิลิโคนเสร็จเรียบร้อยเราค่อยดึงออกนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปเราก็ เอาซิลิโคนมาอุดตรง หัวซี่ไว้ก่อน อย่างนี้นะครับ ให้ครบทุกหัว อ่า หลังจากที่เราใส่ ซีอัดซิลิโคน ตามหัวซี่ครบทุกหัวแล้ว เราก็จะทิ้งไว้ให้แห้งอีกประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วเราก็จะกลับมาบรรเลงกันใหม่อีกรอบหนึ่ง คราวนี้จะ ละเลงให้เต็มล้อเลย รอให้แห้ง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อ๋อ ไอ้ตรง จุ๊บลมตรงนี้ก็ใส่ไปด้วยเลย กันพลาด ก็ ในระหว่างที่ รอ ให้ซิลิโคนรอบแรกมันแห้ง ลุงแหวงก็มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับ นี่แหละครับล้อ tubeless นี่แหละครับ เมื่อห้าหกปีก่อนลุงแหวง เคยทำล้อหลังแล้ว ก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ว่าทำมาสองรอบ รอบ รอบแรก ที่ทำอ่ะ ขับไปเที่ยวเหนือ อีสาน อ้อมไปถึงแม่ฮ่องสอนแล้ววนลงมาทาง ทางภูทับเบิก หลังจากลงมาจากภูทับเบิกก็ ขับยิงยาวจากภูทับเบิก กี่ชั่วโมงไม่รู้ตั้งแต่เช้ายันมืดมาถึงพัทยา ขับมาโดยที่ไม่รู้ว่า ซี่ลวด ขาด ไปทั้งหมดเก้าซี่ มาถึงพัทยาวันแรกก็ยังไม่รู้นะ มารู้เอาไอ้ตอนที่ ล้างรถ ถึงได้รู้ว่าซี่ลวดตรงเนี้ยมันจะขาดตรงหัวเนี้ยนะ ขาดไปทั้งหมดเก้าซี่ ก็แปลกใจอยู่ว่า ทำไมเราถึงขี่มาได้ โดยที่ ลมไม่รั่วออกมา หลังจากนั้นก็รื้อแล้วก็ ทำใหม่ แล้วก็ขึ้นซี่ใหม่ หาหาช่าง หาช่างขึ้นซี่ให้ใหม่ ก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็ซี่ก็ไม่เคยขาดอีกเลยแล้วก็ ก็ทำเป็นยาง tubeless มาตลอด รวมระยะเวลาแล้วก็น่าจะ ครั้งนี้ก็น่าจะประมาณนี่แหละสี่ปี ก็ยัง ใช้ได้อยู่ ก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะต้อง เปลี่ยนยางแล้วล่ะ ต้องเปลี่ยนทีละล้อ ถ้าเปลี่ยนล้อเดียวพร้อมกันเลยมัน งบประมาณไม่ค่อยมีช่วงนี้ เจอพิษโควิดเข้าให้ ก็ต้องทีเปลี่ยนทีละล้อ อันนี้ล้อนี้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับ ไม่ใช่ล้อ ไม่ใช่ล้อเดิมของ ของแวนแวน ล้อเดิมของแวนแวนมันจะเป็นขอบสิบสี่ ที่ลุงแหวงเปลี่ยนมาเป็นขอบสิบเจ็ดเนี่ย ข้อดีของขอบสิบเจ็ดก็คือ มันหาขนาดยางหา ยางได้ง่าย ก็เลยหันมาใช้ขอบสิบเจ็ด ขอบสิบสี่แล้วหน้ากว้างๆยางเดิมมันหน้ากว้างร้อยแปดสิบ แล้วล้อสิบสี่ปัญหา ยางได้ยาก ถึงหาได้ก็ค่อนข้างแพงณปัจจุบันนี้ ยางขอบสิบสี่ ที่ในเห็นในท้องตลาดก็มีอยู่สาม เห็นเขา สองสามยี่ห้อ แต่ราคาโคตรแรงเลย ราคาแรงกว่ายางรถยนต์อีกเส้นหนึ่ง อย่างถูกอย่างถูกก็สามพัน สามพันห้าขึ้นไปแล้ว ขนาดของ วี Rubber ที่ว่าถูกๆแล้วนะ เมื่อดูใน ดูใน Lazada ยังเกือบ สี่พัน โอ้โห ก็ หันมาใช้ขอบสิบเจ็ด อ้อ มีเสริมอีกนิดนะครับ ล้อที่เราจะเอามาทำเป็นล้อ tubeless เนี่ย ไอตัวล้อขอบล้อด้านในอ่ะของกระทะล้ออ่ะ จะต้องมีรอย นูนเป็นวงกลม แบบนี้นะครับ เป็นนูนเป็นสันขึ้นมา เพื่อที่จะ เอาไว้ รับหรือว่ากั้น ไม่ให้ขอบยาง มันหลุดขอบออกมานะครับ อย่างสมมติบางอย่างสมมติว่าเรา ขี่รถ ในขณะที่ยางลมยางมีน้อยแล้วบังเอิญไปตกหลุมแรงๆอะไรอย่างเงี้ย ยางมันกระแทกขอบล้อมันกระแทก ขอบล้อขอบยางอาจจะหลุดลงมาแล้วทำให้ ให้ ลมรั่วออกได้นะครับ ก็ก่อนที่จะทำก็ สังเกต ด้านในของ ล้อกระทะล้อเราด้วยนะครับว่ามันมีสัน นูนตัวนี้ขึ้นมาไหม โอเค ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว ว่าจะ ทิ้งให้แห้งแค่ ชั่วโมงสองชั่วโมง ได้เวลาลงรอบสองละ คราวนี้เรา ละเลงเต็มที่เลย ค่อยๆไล่ไป ให้มันเต็มร่องเลย อ่าหลังจากนั้นเราก็เอา อุปกรณ์พิเศษที่เราทำขึ้นมา ทำให้แล้วเราก็เอามาใส่เกลี่ยตรงร่องตรงนี้ เกลี่ยเพื่อให้ซิลิโคนมัน เสมอกัน มันจะได้ ดูสวยงาม โอเค เมื่อ ละเลงซิลิโคนจนเต็มร่องแล้ว แล้วก็ใช้อุปกรณ์พิเศษ ที่ทำมาจาก เออ กระป๋องน้ำมันเครื่องเก่า มาเกลี่ยให้มันเรียบดูดีแล้ว ก็รอ รอให้แห้ง ครับหลังจาก ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ หนึ่งคืนแล้ว ก็ได้เวลาที่ เราจะ เอายางมาใส่กันแล้วแต่ก่อนจะใส่ยางก็ต้องตรวจ ความเรียบร้อยทำความสะอาด ให้ดีและที่สำคัญ อย่าลืมแกะเอาสกอตเทปที่ปิดตรงจุ๊บลมนี้ออก เดี๋ยวไม่งั้นจะลืม เดี๋ยวไม่งั้นใส่เข้าไปแล้วจะสูบลมไม่เข้าได้นะครับ ส่วนขั้นตอน การใส่ยาง ก็ต้อง ยกทั้งยางและล้อ ไปให้ทางร้านใส่ให้นะครับ เพราะไม่สามารถใส่เองได้ เพราะมันใส่ยาก โอเคนะครับแล้วใส่ยางเสร็จแล้ว ก็จะเอามา ให้ดูอีกทีนึง ครับ ก็ใส่ยางมาเรียบร้อย ทดสอบ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจยางลายนี้ เดี๋ยวก็ลุงแหวงก็จะใส่ลิงก์ไว้ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ยาง ยี่ห้ออะไรอ่านไม่ออก ก็เรียบร้อยครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กด้วยนะครับแล้วพบกัน คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ